สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับวันนี้ก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ มา ให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับปัญหาเรื่อง การกรีดต้นมีประโยชน์มีดีอย่างไรกับกับต้นทุเรียนนะครับคือจริงแล้วผมก็เคยทำลงไปในใน YouTube ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีเพื่อน หลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาครับอยากดูที่ ว่ากรีดแล้วกรีดต้นนะครับปัญหาเรื่องการกรีดต้น ต้นแบบไหนที่ต้องกรีดนะครับที่จำเป็นจะต้องกรีดนะครับมันมีอยู่ของกรณีนะครับถ้าต้นธรรมดาต้นที่ไม่มีปัญหานะเราไม่ต้องกรีดนะครับแต่ถ้าต้นมีปัญหาต้นโคตรต้นเล็ก ต้นไม่โตท่านลองกรีดดูนะครับ โตแน่นอนนะครับอย่างแบบนี้นะครับเห็นนะเนี่ยนะ นี่ครับกรีดเลยครับ ดูนะครับกรีดต้นทั้งทั้งต้นเล็กต้นนี้ถ้าเราไม่กรีดนะครับมันก็จะโตไม่ทันต้นนี้นะครับกรีด จะมีให้เห็นนะครับ อันนี้นะครับคือ ที่จำเป็นที่ต้องกรีดถ้าต้นท่านปกติไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องกรีด ครับเพราะว่าการขยายเนื้อเยื่อนะครับ การกรีดนะครับเพื่อเป็นการขยายเนื้อเยื่อนะครับไม่ได้เป็นตัดท่ออาหารที่อาจารย์หลายๆท่านพูดนะครับ การกรีดต้นเป็นการทำลายเนื้อเยื่อนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นการขยายลำต้นฟังให้ชัดๆนะครับ ต้นโคตรต้นเล็กต้นไม่โตนะครับ รับรองครับว่า กรีดแล้วโตจริงๆผมกรีดมาสามสิบปีแล้วครับมากรีดมาต้นเล็กๆนะครับต้นที่มันไม่โตต้นที่มัน ไม่ใหญ่นะครับลองดูนะครับ กรีดดูนะครับว่า เป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือไม่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับกรีดยังไงกรีดแบบไหนนะครับ ไม่ทำลาย ท่ออาหารอย่างที่หลายๆท่านบอกว่ากรีดต้นแล้วทำลายท่ออาหารนะเดี๋ยวมาดูนะครับ คือต้นนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับพอทุเรียนบ้าน แล้วก็เสียบยอดตรงนี้นะครับเสียบยอดติดขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ มันมีมันมีแขนงขึ้นมาผมก็เอาต้นนี้นะครับมามาทาบเข้าเพื่อยึดนะเพื่อยึดลำต้นให้แข็งแรงนะดึงเข้าหากัน และผมก็ได้กรีดลำต้นนะครับกรีดต้นเห็นไหมครับมันขยายนะครับเนี่ยกรีดสี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนเห็นไหมมันขยายออกมา ผมอยากให้ต้นนี้โตเท่ากับต้นนี้นะเท่ากันตอนนี้ก็กรีดนะให้ดูโรยดูดูโดยมีดนะ กรีดอย่างนี้ครับตรงนี้ก็ก่อนมันคลอดผมก็กรีดนะเห็นไหมกรีดการกรีดลำต้นนะเพื่อขยายเนื้อเยื่อนะไม่ได้เป็นการเป็นทำลายเนื้อเยื่อนะครับเห็นนะครับ กรีดเลยนะครับท่านจะเอาตรงไหน ต้นนี้ผมกลัวโตไม่ทันตรงนี้มันคลอดอยู่นะช่วงจังหวะที่มันมันแตกแขนงขึ้นมามันก็คลอดผมก็กรีดให้มันโตนะ นะครับอันนี้มันเป็นทุเรียนบ้านนะครับ ไม่ได้เป็นการทำลายเนื้อเยื่อเป็นการ ขยายเนื้อเยื่อแต่ว่าถ้าเรากรีด แบบนี้นะครับกรีดแบบนี้ตัดตัดท่อนอย่างนี้นะครับเป็นการทำลายเนื้อเยื่ออย่างที่อาจารย์หลายๆท่านพูดมานะครับว่า อันนี้ยอมรับว่าถ้ากรีดจากตัดต้นอย่างนี้เป็นการทำลายเนื้อเยื่อนะท่ออาหารแต่อันนี้เป็นการ กรีดอย่างนี้เป็นการขยายเนื้อเยื่อของลำต้นนะฮะ นะครับ อ่ะไปดูต้นอื่นกันบ้างครับ ครับอันนี้ก็โดนเชือกครับเป็นคอดเกี่ยวกรีดอย่างนี้นะครับ นะ กรีดลงอย่างนี้เลย ดังดังอิดอิดอิดอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับอ่ะ ครับบนนี้มันจะคอดอยู่นี้นะคอดอยู่นะ อันนี้ก็เสียบยอดติดแล้วนะเล็กๆก็ เข้ามาแทนที่แล้วนะเห็นไหม อันนี้ก็ยังเล็กๆนะท่านจะกรีดอย่างนี้ครับดึงอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม ให้เป็นแผลอย่างนี้เลยนะ ครับคอดมัน กรีดทั้งสองด้านนะครับซ้ายฝากรีดได้หมดนะ กดลงไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะ เรากรีดถึงที่เราจำเป็นต้องกรีดนะต้องทำถ้าไม่ทำตรงนี้มันจะคอดมันจะเล็กนะครับมันจะเล็ก นะครับ นี่การเรากรีดกรีดอย่างนี้ครับถูกต้องนะ ลักษณะที่ถูกต้องแหละ กดให้ถึงเนื้อไม้เลยนะกดให้ถึงเนื้อไม้อย่าตัดอย่างนี้ครับแบบนี้เป็นการทำลายท่ออาหาร นะครับทำลายท่ออาหาร กรีดตรงไหนนะครับมันจะใหญ่มันจะขยายแต่ว่าต้องใช้เวลา สามสี่ เดือนนะถึงหกเดือนมันจะแผลกว้างอย่างที่ผ่านมาให้เห็นนะครับกรีดเลยนะครับอันนี้เราการกรีดให้ดูนะครับเบื้องต้นนะครับ ครับอย่างต้นนี้ก็นะกรีดลำต้นนะครับนะเห็นไหม กรีดแล้ว ผมกรีดรอบด้านเลยนะกรีดรอบด้านเลยนะ เพื่อให้ต้นขยายต้นมันเล็กนะ แล้วก็พอเสียบมันมีแขนงขึ้นอย่างนี้นะครับ มีแขนงขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้ถ้าเราไม่ไม่ช่วยกรีดนะมันจะมันจะไม่ค่อยโต กรีดอย่างนี้เลยครับนะ กดลงเลยครับ กดได้ถึงเนื้อไม้แล้วนะนะอย่างนี้ครับ ตีดลงมาเลยนะ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะไม่ต้องกลัวต้นไม้เจ็บ กรีดซ้ายกรีดขวานะครับ กรีดตรงนี้ครับ เป็นการขยายลำต้นนะ การขยายลำต้น อันนี้เมื่อก่อนผมกรีดไว้นี่ไปนิดนึงนะ กรีดนี่นิด เรากรีดเพื่อการขยายลำต้นไม่ได้ทำลายเนื้อเยื่อนะฮะ เราไม่ได้ทำลายเนื้อเยื่อนะนี่ครับการกรีดให้ต้นใหญ่ต้นโตต้นอวบ ไอ้ตรงนี้มันคอดนะครับ คอดตรงนี้อันนี้เดี๋ยวก็กรีดใหม่นะตอนนี้กำลังดึงไว้ สายดึงไว้ครับนี่ครับ เราแก้ปัญหานะครับอาจแก้ปัญหา ต้นคอดต้น ผอมนะกรีดเลยนะแต่ต้องการกรีดนะครับก็ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำเหมือนกันนะครับนะเพื่อให้ลำต้นขยายไม่ใช่คุณกรีดแล้ว ไม่ใส่ปุ๋ยไม่บำรุงให้มันก็มันก็มันก็ขยายนะแต่มันไม่ไม่เร็วนะแต่ว่าเรามีการบำรุงรักษาดูแลที่ดีนะมันก็จะโตดีนะครับ อันนี้ก็มีแล้วนะครับอันนี้ต้นนี้แต่ผมขู่ไว้ต้นนี้เลย ขู่ ต้นใหญ่นะ นะครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูต้นต้นใหญ่ ที่อายุ สี่สิบ ประมาณปลูกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ ก็กรีดต้นไว้มันไม่โตเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไปดูต้นใหญ่กัน ลักษณะต้นนี้ครับที่รอยกรีดต้นไว้นะครับเห็นนะ รอยกรีดแผลเริ่มหายแล้วครับกรีดตั้งแต่เล็กๆตอนนี้ก็อายุ สิบกว่าปีแล้วครับ เมื่อก่อนมันคลอด คือ เสียบยอดหมอนทองตรงนี้อันนี้ทุเรียนบ้านตรงกิ่ง ตรงนี้มันคลอดมันเล็กอันนี้ก็เหมือนกันเห็นนะรอยกรีดไว้ มันขยายออกอย่างนี้นะครับเนี่ย ดูครับแต่ละที่กรีดแต่ละแผลที่กรีดไว้นะนะ ดูนะครับดูลักษณะที่ เมื่อก่อนกรีดตรงนี้นะครับตอนนี้เนื้อขยายออกมานี่ครับนี่แผลนะครับที่มันขยายเนื้อออกมาพอทางซ้ายนี่ก็นะฮะนี่คือร่องดูครับดูลักษณะเริ่มหายกลมกลืนมันหายหมดแล้วนะแต่ถ้าดูไกลๆครับยังมองรู้อยู่นะยังยังมองรู้อยู่นะ นี่กลางเรากรีดตรงนี้นะครับมันหายแล้วนะ อันนี้มันขยายเนื้อออกมานี้ไอ้ฝั่งนี้ขยายออกมาฝั่งนี้นะดูลักษณะ การกรีด อันนี้ ตรงนี้ก็กรีดนะครับแต่หายมันมองไม่รู้แล้วนะ แต่ว่าที่โคนต้นที่โคนต้นก็ ยังพอมีรู้บ้างนะนะยังพอมีรู้บ้าง ดูลักษณะจะเป็นเสเป็นก็เรียกเป็นเป็นร่องเป็น เป็นอะไร เป็นกาบอยู่นะลักษณะนะครับ อยู่ต้นนี้ต้นนี้ สามสองต้นนะครับ นะครับ ดูลักษณะนะครับอ่าดูลักษณะที่รอยกรีด นะครับ จะบอกมองให้เห็นเลยนะ ครับผม การกรีดลำต้นครับคือมีกรีดดีมีประโยชน์ครับเฉพาะบางต้นเท่านั้นนะฮะบางต้นก็ไม่ต้องกรีด ถ้าต้นเล็กเรากรีดนะครับ ขอด เป็นเว้าเป็น แอ่งกรีดได้เลยนะฮะ นะครับ ดูลักษณะต้นนี้ครับกรีดมายี่สิบปีที่แล้วครับ มันคอดมันเล็กนะรอยนะ นะครับมันจะเชื่อมกันหมดเลย นะครับ นี่หมอนทองแค่นี้ หมอนทองไอ้ทุเรียนบ้าน หมอน ทองมันโตกว่า ทุเรียนบ้านเสียบต้นเล็กนะครับ มันเป็นบทเรียนให้เห็นว่า กรีดแล้วมันใหญ่ ต้นข้างบนข้างล่าง มันก็เท่ากันนะครับนี่รอยกรีดทั้งนั้นรอบต้นเลยนะ ดูกันให้ชัดๆนะครับ สมัยยี่สิบปี ที่แล้วปีสองพันห้าร้อยปลูกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองต้นนี้นะครับ ดูต้นละ นี่คือการกรีดเมื่อยี่สิบปีกว่าปีที่แล้วครับ สรุปนะครับว่าการกรีดต้นนะครับกรีดตั้งแต่อายุหนึ่งถึงห้าปีนะครับ จะขยายตัวดีนะครับหนึ่งถึงสี่ปีห้าปีนะแต่หลังจากนั้นในต้นใหญ่แล้วนะครับอาจจะไม่ขยายตัว ขยายเนื้อเยื่อนะไม่ดีเท่าที่ควรนะ ต้องช่วงเล็กๆครับหนึ่งถึงสามปีนี่เร็วมากนะครับจะดีมากนะครับสรุปนะครับการกรีดลำต้นนะครับตั้งแต่เล็กเลยครับหนึ่งปี ที่สามปีนะครับนะ ดีมากนะครับ ดูครับนี่แผล ยี่สิบกว่าปีกับสามสิบปีนะ มันเล็กจริงๆต้นนี้นี่มีแขนงแตกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ครับผม